ในราชสำนักยังคงร้อนระอุสืบเนื่องมาจากเมื่อสองถึงสามวันที่ผ่านมาได้มีการเสด็จออกงานคู่ของ,น,งาน,นายานนหลวงและเจ้าคุณพระรินีนาฏโดยเมื่อวานนี้นายหลวงและเจ้าคุณพระรินีนาฏได้เสด็จพระราชดดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายเครื่องสักกทานและทรงถวายต้นเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชาณวัดเจดีชัยมงคลอำเภอหนองพ่อจังหวัดร้อยเอ็ด โดยในหลวงและเจ้าคุณพระศรีนาฏนั้นได้สวมใส่ฉลองพระองค์ในชุดผ้าไหมสีชมพูหวานซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันหรือจะเรียกเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆก็คือเสื้อคู่นั่นเองโดยจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทั้งสองงานที่ในหลวงและเจ้าคุณพระศรีนาฏไ,ได้เสด็จพระราชดดำเนินนั้นทั้งสองพระองค์จะสวมใส่ฉลองพระองค์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันหรือเสื้อคู่นั่นเอง ึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากเพราะจะสังเกตได้ว่า,รา,าพระพักของในหลวงนั้นมีท่าทีสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมากและเจ้าคุณคระสิกีนาศก็เคียงข้างคอยดูแลนในหลวงอย่างใกล้ชิดซึ่งเหล่าบรรดาประชาชนได้เห็นภาพนี้แล้วต่างก็ชื่นชมยินดีแต่เมื่อมีประชาชนบางส่วนชื่นชมยินดี ก็ย่อมมีประชาชนบางส่วนไม่ชื่นชมยินดีด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ในหลวงและเจ้าคุณพระศรีนาศออกงานอย่างชื่นมื่นนั้นฝ่ายราชินีสุทธิดาก็ได้เสด็จราชดดำเนินไปทอดพระเนตรรังคาที่ประชาชนนำมาแสดงโครงการสวนสมเด็จอำเภอชะอํจังหวัดเพชรบุร,รี โดยเสด็จไปพระองค์เดียวกับเหล่าข้าราชองค์คันรักโดยในภาพถ่ายนี้พระองค์ทรงยิ้มพระสวนในขณะเยี่ยมเยนประชาชน โดยสําหรับเรื่องนี้นั้นประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิาพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากโดยในตอนนี้ได้เกิดการแบ่งทีมเกิดขึ้นแล้วระหว่างทีมของราชินีสุทธิดาและทีมของเจ้าคุณพระศรีนาถโดยในทีมของราชินีสุทธิดานั้นได้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านและแอนตี้เจ้าคุณพระศรีนาถขึ้นมาและได้มีการวิาพากษ์วิจารณ์เจ้าคุณพระศรีนาถ และได้ตั้งกลุ่มแอนตี้เจ้าคุณพระศิีินาเกิดขึ้นโดยมีการแสดงความคิดเห็นดังนี้บวกหนึ่งค่ะรักสมเด็จพระราชินีสุธิดาคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่อยากเห็นไม่ยอมรับอยู่เงียบๆอย่างเจียมตัวน่าจะเหมาะกว่าพยายามเกิดปลอมมากจริงค่ะกิริยาท่าทางปลอมมากไม่มีราศีไม่มีออรา่าไม่สไวไ อีกอย่างเรามีภาพก่อนหน้าจะมาถึงจุดนี้ด้วยเลยบึนปากทุกครั้งที่เห็นอฟซีราชินีสวยค่ะสวยในโลกนี้สวยอยู่คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อึ้งนี่เจ้าคุณพระหรอทำไมน่ากเกลียดจังอ่ะอย่าไปบุลลี่เขาจา่ะไม่ดีไม่งามเค okay, ค่ะแต่เรามองว่างั้นๆจริงๆทีแรกคิดว่าคนหน้าเหมือนด้วยซ้ำค่ะ ต้องไปเห็นกระตาตัวเป็นๆเ,เคยเจอในงานอุ่นไอรักตอนนั้นยังไม่ได้มีการแต่งตั้งราชินีโอ้ยคุณพระเธอเดินตรวจงานไปทั่วทหารก็คอยตะเบะ๊ะเราก็มองว่าใครวะเราถือกล้องถ่ายภาพบรรยากาศในงานคุณเธอก็มองจิกตาใส่กล้องเราแบบว่าถ่ายชั้นสี่ถ่ายชั้นแล้วก็พยายามยิ้มผงกหัวให้คนไปทั่วเราก็แบบใครวะคือทำตัวแบบพยายามสแสดงตัวติมที่ยิ้มสวยดีนะ แต่แบบไม่มีออร่าอ่ะเราเลยประทับใจมากๆไม่ชอบตั้งแต่บัรน,นั้นตอนแต่งตั้งราชินีเราดีใจมากที่เป็นราชินีสุทธิดาดีใจสุดๆโดยนอกจากคอมเมนต์ของประชาชนดังกล่าวแล้วล่าสุดอาจารย์ประวินก็ได้แจ้งว่า สายของดิฉันแจ้งมาว่ามีการสั่งบงการให้โจมตีคุณก้อยแต่ต่อหน้าคนอื่นเรียกร้องความสงสารค่ะนุย้ยดิฉันไม่ตกหลุมค่ะและยังมีข้อความลับส่งมาอีกด้วยว่าเมื่อคืนนี้คุณนุ้ยร้องไห้หนักมากครับคนในวังสงสารและเศร้าตามเลยและนั่นก็เป็นการส่งข่าวของสายลับในวังที่ได้ส่งข่าวให้อาจารย์ประวิน โดยนอกจากข่าวของอาจารย์ประวินแล้วในวันนี้เพจรอยัลเวิลไทยแลนด์ก็ได้มีการเขียนข่าววิาพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้อีกด้วยโดยข้าพเจ้าได้สรุปมาดังนี้สร้างกระแสฮือฮาไม่น้อยเมื่อในหลวงทรงควงเจ้าคุณพระิรีนาฏออกงานคู่ต่อสายตาสาธารณาชนสองวันติด โดยเรื่องที่ฮือฮานั่นก็คือการที่ทั้งสองพระองค์ได้ใกล้ชิดโดยที่หลายคนอาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นภาพและบรรยากาศเช่นนี้และการทรงฉลองพระองค์แต่งตัวคุมททวสีเดียวกันทั้งสองงานและสิ่งที่ถูกวิาพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือ การปฏิบัติต่อเจ้าคุณพระเสมือนเป็นเจ้านายไกลๆไม่ว่าจะเป็นการถอนสายบัวของเหล่าข้าร,ราชการและการทอดเก้าอี้เหลืองตากสำหรับเจ้านายชั้นพระองค์เจ้าให้ซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักพระราชวางังจัดเตรียมสถานที่ในการรับเสด็จนี้ซึ่งถูกมองว่าเป็นการลักลั่นทำเนียมเก่ามากเกินไปและการออกงานคู่ของทั้งสองพระองค์นั้นก็ได้สร้างความหนักใจ หรือตะขิตตะขวงใจไม่น้อยให้สำหรับหลายคนที่ชื่นชอบราชินีสุธิดาเพราะการปฏิบัติตนของเจ้าคุณพระศรีนาฏในงานนั้นแทบเสมอเหมือน,นสมเด็จพระอัคารามหสีทั้งที่เธอนั้นเป็นแค่เพียงบาทบริจาริกาและก็มีหลายคนที่เชียร์หรือปั่นในเมื่อประชาชนยังเคารพสถาบันกรรษัตริย์ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประชาชนหลายฝ่ายไม่มีทางสลัดภาพเก่าภาพจำอันชัดเจนในอดีตของเจ้าคุณพระศรีน,นาลงไปได้บวกกับกระแสข่าวที่กระหึ่มไปทั่วโลก แต่ประชาชนจำนวนไม่น้อยยังให้ความเคารพและจงรักภักดีต่อในหลวงถึงแม้จะมีความตะขิดตะขวงอยู่ในใจไม่น้อยกับการปฏิบัติพระองค์อย่างเปิดเผยในสังคมไทยยุคใหม่หลังจากไม่ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาเป็นร้อยปีแล้วซึ่งไม่อาจเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ซึ่งอย่างไรก็เป็นเรื่องราวดีๆระหว่างในหลวงและสนมเอง โดยอาจารย์ประวินยังได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่าสมเพชประชากรสลิมตอนนี้เริ่มมีกระแสต่อต้านคุณก้อยจากบรรดาสลิมทั้งหลายสาเหตุที่ไม่ชอบเพราะคุณก้อยเป็นภรรยาน้อยมาจากตลาดล่างในสายตาของสลิมนั้นคุณนุ้ยดูสูงกว่าเป็นภรรยาหลวงไอ,มอง้มุมมองแบบนี้มันพิกลพิการเพราะหนึ่งมองจากมุมมองศิลธรรมนั้นโกหกภรรยาหลวงมีความชอบธรรม ภรรยาน้อยคือชนีที่แยกสามีเขา 2. การแบ่งตลาดบนตลาดล่างตลาดกรุงและตลาดต่างจังหวัดคุณนุ้ยคือตัวแทนตลาดแรกส่วนคุณก้อยคือตัวแทนตลาดที่สองที่ด้อยค่ากว่า 3. พวกรอย a l ลลิสกรุงเทพล้วนมีคอนเนคชั่นกับการบินไทยเลยสนับสนุนคุณนุย้ย 4. ปัญหาของสถาบันกษัตริย์ก็คือถูกเพอร์เซอร์ไลซ์ เหมือนที่ภูมิพลทำกับลูกชายกลายเป็นความรักความชอบเป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องของสถาบันซึ่งเป็นเรื่องที่อันตารายอีพวกสลินคือเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงด่าพวกผู้ชุมนุมว่าไปเสือกเรื่องเจ้าทั้งเรื่องแต่งตัวเรื่องไม่อยู่ไทยแต่เอาจริงๆพวกสลินเหล่านี้ก็เสือกไม่แพ้กัน คือเสือที่พระมหาวชิราลงกรเอาคุณก้อยมาบทบางรัศมีของคุณนุย้ยแต่ในความเป็นจริงความเสือเหล่านี้มีความชอบธรรมแต่ปัญหาคือสลิมมักเห็นสันดานเสือของตัวเองชอบธรรมอยู่ฝ่ายเดียวปร,ระการสุดท้าย6จะเอาคุณนุย้ยไม่เอาคุณก้อยโทษนะคะคุณถามพระมหาวชิราลงกรหรือยังคะโทษนะคะคุณถามคุณนุ้ยหรือเปล่าว่าเขาต้องการการสนับสนุนจากพวกคุณไหม เพราะการสนับสนุนจากพวกคุณนั้นอาจพาคุณนุ้ยลงเหวอย่าลืมว่าคุณนุ้ยก็เคยเป็นภรรยาน้อยมาก,ก่อนสมัยสีรัตนี่คือวงล้อแห่งกำนัดภรรยาน้อยในวันนี้คือภรรยาหลวงในวันหน้าภรรยาหลวงในวันหน้าอาจจะเป็นชนีในเรือนจำวันถัดไปก็ได้สมเพศค่ะทั้งเจ้าทั้งสลิมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้